สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อีโพอีเบ้ ลุงป้าน้าอา ผู้เฒ่าเด็กน้อย มื้อนี้เนาะ เลาะชิมริมทาง จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกล้วยไม้ธรรมชาติ เบิ่งเพิ่นปลูกแขวนไว้ทั่วทีปทั่วแดน แต่มันก็งาม เบิ่งเด้อ มีหลากหลายพันธุ์ ปลูกไปทั่วทีปทั่วแดน แต่มันก็สวย เฮาสิพามาเบิ่ง อันนี้บ้านของไผ บ้านของครูชาวอุปัชฌาย์ เพิ่นอยู่บ้านพิมาน ไผสนใจกล้วยไม้ก็มาเบิ่งได้เด้อครับ เพิ่นจะปลูกแบบเลียนแบบธรรมชาติ ปลูก มีทั้งมันกล้วยไม้ป่า กล้วยไม้บ่ป่า มีหลากหลายสายพันธุ์ แคทลียาก็มี ลมก็จะแรงๆ เสียงอาจจะบ่คักเด้อ แต่ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ได้มาแล้ว สวย อันนี้คือกล้วยไม้ทั้งหมดเลยนี่นะ สายน้ำผึ้ง สายน้ำพอก มีหมดระยงระยายไปนี่ นี่กล้วยไม้ทั้งหมดเลยเด้นี่นะ ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เห็นลอดเข้ามาเนาะ นี่สวนกล้วยไม้แบบปลูกแบบบ้านๆ บ่ได้อะไรมากมาย สวนนี้น่ะ ได้ยินข่าวว่าพ่อค้าคนกลางน่ะ เขาประมูล เขาอยากซื้ออยู่ 150,000 แต่แกน่ะไม่ขาย ดูของแกน่ะ ทำไมต้องเอามาหลีไว้แนวนี้ก็บ่จักคือกัน แกบ่ได้โชว์ให้คนเห็นได้ กล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์นะ ดูเด้อ พันธุ์ที่เฮาอาจจะบ่เคยเห็นก็หลาย อย่างนี้ พันธุ์อย่างนี้เนาะ แคทลียาขาวก็มีนะ สีขาวๆ สวยๆ ทีนี้บ่มีแค่นี้แล้ว อาจสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่กล้วยไม้แบบหลากสีมาก สวย ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง มันกำลังเริ่มจะออกดอก อันนี้ช้างแดงกำลังจะออกดอก ช้างแดง มันบ่อันนั้นเนาะ ดู อันนี้ช้างแดงนะ อันนี้นะ นี่ กระถางบักใหญ่เลย บักเอฟเลย นี่เห็นไหม อันนี้เขาเอิ้นตระกูลช้างกะนะ แต่มันเป็นช้างแดงเนาะ ปลูกใส่บ่ได้อันสวยหรู ปลูกใส่กระต่าทั่วทีปทั่วแดน แต่มันหางามเนาะ คำกล้วยไม้มันงามอยู่แล้ว อันนี้ช้างกะ อันนี้ นี่ช้างกะกำลังเริ่มบาน กำลังสิงาม อ่ะ สิพามาเบิ่งทุกส่วนของต้นไม้ในนี่นะ ลมแฮงขนาดเลย เสียงอาจจะควักๆ คิกๆ เนาะ แต่ก็เบิ่งๆ อดเบิ่ง เห็นไหม ยามกล้วยไม้บานนะ สิพามาเบิ่งใหม่แบบงามแฮง อ้อมนี่บ่มีหยัง อันนี้กล้วยไม้ อันช้างกะเด้ อันนี้ก็ช้างกะ ช้างกะแบบใหญ่มากเลย กำลังบาน แม่นก็มะพร้าวก็ปลูกใส่ คือพูดง่ายๆ ก็คือ บ่ากล้วยไม้ ครูเชาอุปัชฌาย์นี่นะ ก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้นะกระถางนี้ถ้าจะขายก็หลายพันได้นี่ 4,000 ถึง 5,000 นี่ อันนี้แคท ว่าจะปลูกไปโดยที่มันบ่มีหม่องปลูก มันก็ห้อยแขวนไป มีแต่กล้วย แต่ยามมันออกดอกนะ สิบอกค่อยดู งามแฮง นี่เห็นไหม มีแต่กล้วยไม้ทั้งหมด แต่ยามมันออกดอกนะ โอ้โห ทุกที่ ก่อนี่นะ ก็เลยภาพอาจจะมืดแน่ เพราะว่าอันต้นไม้มันหลาย <laughs> เห็นบ่
ถ่ายแต่รูปเลยเนาะ
ครับ ถ่ายแต่รูปครับ เห็นไหม ยามมาออกดอกก็จะบอกเลย คือสวนสวรรค์เด้อในนี่นะ แต่ตอนนี้ช้างกะกำลังออก เห็นไหม เห็นบ่ช้างกะ แกจะปลูกไว้ในกกไม้เนี่ย เต็มหมดด้วยกล้วยไม้ทั้งหมดเลย แต่เวลามันออกดอกนะ ขอบอกเลยงามแฮง มาเบิ่งแล้ว เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนมันสิเป็นดอกเนาะ ตอนนี้มันกำลังยังบ่เป็นดอก เบิ่ง มันจะอยู่แบบเลียนแบบธรรมะ อยู่บ้านอยู่กลางทุ่งนา มันก็เลยงาม ทุกที่มีแต่กล้วยไม้หั้นนะ จักพันธุ์ปีสังพันธุ์ปียา เดี๋ยวสิพาลอดเข้าไปเบิ่งในนี่เนาะ มันเป็นพันธุ์ปีสังอันนี้นะ มันเป็นดอก อันที่ให้ดูอันที่มันเป็นดอก
เดือน 5 พุ้นมันเป็นนะอาจารย์
ห่าน เดือน 5 เพิ่นว่ามันเป็นนะ
มันเป็นเดือน 5 พุ้น
นี่ อันนี้ก็จักพันธุ์หยังพันธุ์หนึ่ง อันนี้งาม อันนี้ก็ เดือน 5 นี่อ้อเต็มทีบแล้ววะ ห่าน เดือน 5 นะเต็มทีบ มันสิผสมด้วย อันนี้ ขนาดนางัวปกกระปลูกเขาที่มางามได้ของเราปลูกนะ ฮะ มีฮอนกอันนี้ เบิ่งเด้อ สวนนะ สวนแกนะ หลายหลายแฮง ยังบ่ได้หมดแค่นี้นะ จะพาไปเบิ่งนะ นี่ ฮะ
ข้างหลังบ้านผู้เดินจันทร์ขึ้นมา
เออ เดี๋ยวมันกำลัง นี่ 5 นาทีแล้วนี่ เบิ่งกล้วยไม้ อันนี้อย่าอีกอันอื่นนะ กล้วยไม้ได้ อันนี้นะ ดอกมันละบ่แม่หมอยเนี่ย บ่แม่นเนาะ ฮะ เอื้องมุก เพิ่นว่านี่นะ แท้จริงนะแม่หมอยแล้วต้องพรีเซนต์อันนี้เนาะ ของครูชาวอุปัชฌาย์เด้อ เพิ่นมักแฮงกล้วยไม้นี่ บ้านสวนเพิ่นเนาะ มีเฮามาเกี้ยงเต็มทีบหนึ่ง มันล้นหมดแล้วหมากเกี้ยงเดี๋ยวนี้นะ มันเหลือสองสามหน่วย อ่ะ มีหยัง
ข้างหลังบ้านคุณเรือนจันทร์ข้างหลังบ้าน
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลังบ้านเนาะ หลังบ้านก็กำลังงามเพิ่นว่า เห็นบ่ งามบ่ งามแฮงเนาะ ยามเดือน 5 มันสิบานหลาย เพิ่นว่ามันสิงาม ตอนนี้มันกำลังอันฟักตัวอยู่ เดี๋ยวมันก็บาน มีแต่อันนี้หั่นน่ะ เพิ่นปลูกน่ะ บ่ได้พิถีพิถันเพิ่นน่ะ วางตัวทีบตัวใดมันหางามหั่นน่ะ เห็นบ่ ทุกที่มีแต่กล้วยไม้ ทุกหม่อง อันนี้สีส้ม เอาลองไปเบิ่งหลังบ้านเบิ่งเนาะ ทีนี้เฮามาโซนหลังบ้านเนาะ บัดนี้มันเป็นแนวใดหลังบ้าน มันสิเป็นไส กำลังออกดอกเพิ่นว่า ใส่เหลืองจันทน์นะ ตัวใด อันนี้บ่ เหลืองจันทบูรนะบ่ อันนี้บ่เหลืองจันทบูรนะ นี่เหลืองจันทบูรนะ เคยเห็นบ่นี่นะ มันกำลังออกดอกเนาะ มันกำลังเริ่มเป็นนี่ เห็นบ่ นี่ โอ้ นี่มันจะออกตามติ่งตามงา อันนี้ อีกสักครู่แล้วเราเข้ามาเบิ่งอันนี้เนาะ อ๋อ มันกำลังออกอีหลีอันนี้นะ กำลังเริ่มบานเล็กๆ น้อยๆ อันนี้เหลืองจันทบูรทั้งเบิดเด้นี่นะ อันนี้ก็ ทุกเนื้อที่ในบ้านหลังนี้มีแต่กล้วยไม้ สิขอบอก เบิ่งดูหั่นน่ะ แม้แต่กกไม้แกก็ใส่มายิงมายิง อันนี้กล้วยไม้ทั้งหมดนะนี่นะ แต่เวลามันออกดอกขอบอกแล้วเหลืองเต็มกกเลยเด้อนี่นะเด้อนี่ หลังครัวก็บ่ได้มีไปสังหั่นน่ะ กล้วยไม้ทั้งหมด แต่กะแป้แกปลูกหยังก็งาม ครูเช้าอันนี้นะ อันบ่ได้มีไปสังกล้วยไม้ทั้งหมดเด้อ อันนั้นนะหั่นน่ะ ตะลูตะโลอยู่นะ ทุกเนื้อที่ อันนี้หลังบ้านเด้อ อันนี้นะเด้อ สิบอกให้เด้อ สังเกตเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้กกมะขออันนี้นะ แกกะปลูกกล้วยไม้ให้บ่สร้างกะเต็มอยู่ในกกมะขอนะ เห็นไหมข้างบนนะ อาจจะซูมให้เบิ่งเนาะ เห็นไหมเนี่ยนะ อยู่กกมะขอได้นี่นะ อันนะ มีแต่กล้วยไม้ ช้างกะต้นไม้แพงๆ ทั้งหมดเลยนั่นน่ะนะ กกไม้ก็บ่ได้เห่อเว้นนะ ปลูก แต่คนมักปลูกเนาะ เฮ็ดแนวใด เออ คนนี่ก็แปลก อ่ะ สิพามาเบิ่งเจ้าของสวนเด้อนี่นะ อ่ะ เว้ากับพ่อแม่พี่น้องแน่นะ เอากล้วยมาให้อีกค่ะนะ ขอบคุณครับ กล้วยหอมทอง พร้อมกระตา โอ้ย แต่กระตา เอา เอาแน่ สวนนี้เป็นจังได เริ่มปลูกปีใด
10 ปีขึ้นหลัง 10 ปีที่แล้ว
มาว่าพี่ยาย อ่ะ แนะนำสวนเพิ่นนะ
สวนบ้านทุ่งค่ะ
สวนไผน้อนี่เนาะ
สวนครูเชาค่ะ สวนบ้านทุ่งค่ะ
ครูเชาคนนี้แหละครูเชาเนี่ย เจ้าของกล้วยไม้ทั้งหมดที่นำเสนอไปเด้อ อ่ะ งั้นขอปิดคลิปแค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ